สวัสดีครับ แวะมาทักทายยามเที่ยงครับพี่น้อง นี่พา ครอบครัวมานะครับ พาน้องไป หาอะไรกิน ในเมืองนะไปแวะธนาคารไปแวะ ส่งของด้วย นะครับ ก็ไปกับภรรยาและก็ลูก นะครับ แวะมาทักทายกันเฉยๆครับพี่น้องห่างหายกันไปวันสองวันนะครับไม่มีคลิปที่จะลงเลย <laughs> นะ ก็คิดถึง FC ทุกคนนะครับ อยากจะลงคลิปแบบไม่ให้มันขาดหายเลยนะครับแต่เมื่อวานก็ ไปต่างป่ามานะครับเมื่อวานก็ไปต่างป่ามานะก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปเลยนะครับก็ แวะมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆผมก็จะ เอาไปลงให้พี่น้อง FC ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้างสาไทยนะครับ ของอำเภอทุ่งสงนะครับอำเภอทุ่งสงก็มีอยู่แค่ห้างสองห้างเองนะครับทุ่งสงนี่พูดถึงนี่จะบอกว่าจะเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งก็ว่าได้แต่ว่ามันยังอยู่ในส่วนของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่า มันเป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับอำเภอที่ใหญ่นะเมื่อก่อนเขาก็ จะแยกเป็นจังหวัดแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยอะไรผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เลยไม่ได้แยกนะครับมันเป็นอำเภอที่ใหญ่มากเป็นอำเภอที่ใหญ่และก็ สามารถแยกออกมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แต่มันแยกไม่ได้ในทุ่งสงนี่ก็มีความเจริญพอสมควรนะครับพี่น้องห้างมีอยู่สักประมาณ2 ถึง 3 ห้างนะครับนี่ก็ เที่ยงเข้าไปแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยก็เลยกะว่าจะพาลูกมานะครับพาลูกมาเดินตากแอร์หน่อยนะครับก็อยู่ว่างๆหลังจากที่ว่าขึ้นไปทำสวนเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวมา หาอะไรกินกันนะครับเหมือนผมส่วนตัวผมแล้วนี่ผมอยู่แต่ในป่านะครับอยู่แต่ในป่าไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้มาเดินห้างสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่วันนี้ก็ไหนๆก็ว่างแล้วนะครับว่างแล้วก็ มาเดินห้างสักหน่อยนะครับมาตากแอร์กันเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ในสาไทยนะครับมีอะไรกินบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ก็มาหาอะไรกินกันครับพี่น้อง มาหาอะไรกินกันเดี๋ยวแลกคูปองก่อนนะครับ ให้แม่แลกคูปองก่อน แม่แลกคูปอง ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน นี่ครับพี่น้อง ลงมาหาอะไรกินก่อนนะครับยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้า นะ มาเลือกกันดู นะครับนี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับ กินไม่ถูกเลยครับพี่น้อง นี่เป็นอะไร นี่ อาหารตามสั่งดีกว่าพี่น้อง นี่ อาหารตามสั่ง นั่งตรงไหนตรงนี้เหรอ นั่งโต๊ะนี้ดีกว่า ครับก็ มาหาอะไรกินกันบนห้างนะพี่น้อง นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องก็อยู่ด้านหลังนะครับ หิวยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ก็มาหาอะไรกินกันแล้วก็ว่าจะมาซื้อของใช้มาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องไปเดินดูนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ พี่น้องมาดูนี่ก็ แม่น้องมาตินไปสั่งมาเมื่อกี้นะครับ ก็ จะเป็นอะไรเป็นผัดกะเพราถาดนะครับ เป็นผัดกะเพราถาดนะครับ นี่ก็ จะเป็นข้าวผัดรวมมิตรนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นะครับ นี่น่ากินไหมครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับ โอ้ยลูกก็กวนมากเลย ไอตัวเล็กกวนมากเลย กวนมากเลยไปไหนไปไหน กวนพี่น้องกวนจะวิ่งอย่างเดียวเลย จะวิ่งอย่างเดียวเลย มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องนี่ นี่ แล้ว นี่ตัวเล็กกวนมากเลยครับพี่น้องกวนอยากจะวิ่งเล่น นะครับ ก็อยากจะวิ่งเล่น นะครับ นั่งไม่ติดเลยนะ ผมกะว่าจะกินข้าวสักหน่อยต้องนั่งดูเขาก่อน <laughs> นี่ ซนมากเลยนะครับเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ดูดน้ำก่อน1 ปีกับ4 เดือน5 เดือนครับพี่น้องประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ17 กิโลนะครับน้ำหนัก17 กิโลถือว่าสมบูรณ์มากเลย นะครับ แล้วก็จับกันเหนื่อยด้วย <laughs> พอวิ่งเป็นเล่นเดินเป็นนี่โอ้ยไล่จับกันเหนื่อยเลยเอาพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยพาไปชมห้างกันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใส่คูปองนะครับพี่น้องใส่คูปอง นี่ คูปองชิงโชครถ นะครับไปมาเร็วดู นี่ลูกอยู่นี่ นะครับด้านบน <coughs> นะครับก็ มันก็เหมือนกับห้างทั่วๆไปเลยนะครับพี่น้อง เหมือนห้างทั่วๆไป นะ เดี๋ยวไปหารองเท้าลูกก่อน ไอ้คู่หนึ่งลืมตั้งไว้ในรถไม่ได้เอาขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวไปซื้อใหม่ มาเร็ว ดูความซนของเขา นี่ วัน เนาะ ทักเก มาดูรองเท้ากันครับพี่น้อง มาดูรองเท้ากัน เย้เลย
ดูหากิ้ง
อ่ะก็มาเลือกรองเท้าให้เด็กก่อนนะครับเลือกรองเท้า อยู่ไม่นิ่งเลยครับพี่น้องต้องจับอยู่ตลอดเลย นี่ดู วัน อันนี้นะครับมาซื้อกางเกงกีฬานะครับซื้อกางเกงกีฬาเอาไปใส่ในป่า เด็กซน เด็กซนนี่ดูพี่น้องดูปล่อยไม่ได้เลยครับ นี่ปล่อยไม่ได้เลย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เร็ว โอ้ จับกันเหนื่อยเลยครับพี่น้อง วิ่งจับกันเหนื่อยเลย กลับไปเลือก ผ้ากางเกงอะไรใส่สักตัวสองตัว เอาไปใส่ในป่า ไปดูกันต่อครับ ครับพี่น้องก็เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้มาแวะร้านโทรศัพท์ด้วย นะ มาแวะร้านโทรศัพท์ให้เขา ไอแอปธนาคารมันหายเสร็จแล้วมันต้องอะไรเปิดซอฟต์แวร์ปิดซอฟต์แวร์อะไรของเขาไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับนี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะเดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ ไม่ได้หยุดเลยครับพี่น้อง ไม่ได้หยุดเลย <laughs> ดูเลสาวอีกแล้วนี่นี่ นี่ อ้าวนั่ง เสร็จแล้ว พาลูกมาเล่นของเล่นครับพี่น้อง ใส่ได้หลังใส่ได้เหรอ อืม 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 เอาอุ้ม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  อืม อืม พี่น้องกลับกัน กลับบ้านกันต่อนะครับ เบื่อแล้ว อยากเข้าป่าแล้ว <laughs> วุ่นวาย ไป โอ้ยหนักน่าดูเลยพี่น้อง นี่ รถผมจอดนี่ ครับ นะก็ เป็นที่เรียบร้อย
Power on. The Bluetooth device is ready to pair.
ไปงั้นผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับพี่น้อง
The Bluetooth device is
ไปก็พี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ มาเที่ยว ห้างมาเดินเล่นเฉยๆนะครับ มาตากแอร์นะเหนื่อย เหนื่อยกับลูก <laughs> โอ้ยซนมากเลยพี่น้อง นี่ไปเทไอ้นี่ เทถ้วยยำแม่เขาอีก <laughs> มันซนมากเลยเด็กนี้
แม่น้องกินไม่ได้
เทถ้วยยำแล้ว นะครับ
นะ
ก็งั้น ผมขออนุญาตกลับ ขับรถก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตให้พี่น้อง
เอาบายบายก่อน
ดูอีกทีนึงเอา bye bye ก่อนเร็ว
บายบายก่อนลูก
bye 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 เร็ว bye bye <laughs> อ๋อยังงงๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ผม พาออกมาจากห้างเมื่อกี้นะครับหักดิบออกมาเลยเขาจะเล่นอีกนะครับวิ่งทั่วห้างเลยนะไอผมนี่เดินวิ่งจับนี่เหนื่อยเลยนะก็ได้เวลาแล้วก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมขออนุญาตกลับรถก่อนนะก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ
เดี๋ยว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 
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ